อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
คุณผู้ชมครับ อู้เถิงครูบาเจ้าศรีวิชัย เจ้า ต๋นบุญแห่งล้านนาของเฮา เป๋นตี้เคารพศรัทธาของจาวล้านนา
เจ้า
นึ่งงานตี้สำคัญตี้จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนเมษายนก็คืองานวันครูบาเจ้าศรีวิชัย เปิ้นบอกว่าจะมีกิจกรรมนักขนาดเลย
แม่น แล้วมีทุกๆ ปี๋แล้วก็น่าสนใจ๋ตวย
เนาะ วันนี้เฮาได้รับเกียรติจากทั้งสามท่านนะครับ ท่านแรกนะครับ พระครูปริยัติเจตานุรักษ์นะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ แล้วก็เป๋นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร เจ้า นะครับ ท่านที่สองนะครับ คุณสุรศักดิ์ เหมาะประสิทธิ์ ที่ปรึกษาชมรมรถโบราณล้านนา หรือว่าเจ้าของรถครูบาเนาะ
เจ้า
แล้วก็ท่านที่สามนะครับ ท่านเกียรติศักดิ์ สิงครา ประธานชมรมรถโบราณล้านนา
เจ้า
ครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า เจ้า แล้วก็ขอต้อนรับ ครับ เจ้า คุณสุรศักดิ์ และก็คุณเกียรติศักดิ์ตวยนะเจ้าเนาะ วันนี้น่ายินดีขนาดเลยเจ้า ตี้ได้เข้ามาฮ่วมอู้จ๋าในรายการของเฮา อย่างตี้เฮาฮู้กั๋นว่า เส้นตางตี้ขึ้นไปยังดอยสุเทพเนี่ย ตั้งเก๊าเริ่มแรกก็คือครูบาเจ้าศรีวิชัย
ใช่
โดยตี้บ่ได้ใจ๊งบแผ่นดินเลย
ใช่
สักบาท ใจ๊แฮงศรัทธา ใจ๊พลังก๋ายพลังใจ๋ของพุทธศาสนิกชนชาวล้านนาเนี่ย ฮอมกั๋นแป๋งสร้างตางขึ้นไปนะเจ้าเนาะ เจริญพร ปี๋นี้มาครบเถิง 90 ปี๋แล้ว กำนี้บ่อดบ่ถามบ่ได้เจ้าว่า วัตถุประสงค์ของก๋านจัดงานตั้งแต่เริ่มแรกมาจ๋นเถิงยาวนานมาจ๋นเถิง 90 ปี๋เนี่ยเจ้า มันมีความสำคัญอะหยังจาใดพ่อง เพื่อเป๋นข้อมูลความฮู้หื้อกับพุทธศาสนิกชนรุ่นใหม่ได้ฮับฮู้กั๋นตวยเจ้า พระคุณเจ้า
สาธุ ในเบื้องต้นนั้นปีนี้ครบรอบ 90 ปีของการทำถนนขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพ ก่อนหน้านั้นทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพ ท่านก็สอนลูกศิษย์ลูกหาอยู่ตลอดเวลาว่าทุกวันนี้เราขึ้นมาสะดวกสบาย ก็เพราะว่ามีครูบาเจ้าศรีวิชัย เจ้า เป็นคนทำถนนเส้นนี้ขึ้นมา เราถึงสะดวกสบายมาทุกวันนี้
เจ้า
สมัยก่อนนั้นที่ครูบาท่านได้เริ่มต้นนั้นก็คือได้นำพาศรัทธาญาติโยมในการทำถนนเส้นนี้ขึ้นมา ใช้ระยะเวลาอยู่ 5 เดือนกับ 22 วัน
ครับ
เจ้า
ระยะทาง 12 กิโล ซึ่งไม่ได้ใช้งบประมาณของแผ่นดิน
เจ้า
แล้วในขณะนั้นคนที่มาร่วมในการทำถนนเนี่ย ต้องขอไว้ว่าอย่าทำเยอะนะ เดี๋ยวคนอื่นไม่ได้ทำ
อ๋อ
พลังศรัทธาเยอะแยะมากมายที่มาร่วมกัน
โอ้ ก็ฟังจากระยะเวลาตี้พระคุณเจ้าบอก ระยะเวลาตั้งเก๊าเนี่ยกี่เดือนก่อเจ้า
5 เดือน 22 วัน
5 เดือน 22 วัน ระยะทาง 12 กิโลดอก ใช่ คุณผู้ชม
ใช่
บ่ใจ้เล่นๆ นะ คือถือว่าเยียะได้เวยเหลือเครื่องจักรก่อนน่ะ บ่าเดี่ยวนี้เป๋นปี๋นะ แม่นครับ เส้นไหนอะ อ๋อ มันก็เจ้า
หลังจากที่ท่านทำเสร็จแล้วมีการพัฒนาโดยงบประมาณของแผ่นดินใช้ระยะเวลาอยู่ 2 ปีกว่า มีเครื่องจักร
เจ้า
แต่สมัยที่ครูบานั้นไม่มีเครื่องจักร
ดอก
พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีท่านอยากจะให้อนุชนรุ่นหลังได้รำลึกนึกถึงคุณูปการของครูบาเจ้าศรีวิชัย
เจ้า
ในการทำถนนเส้นนี้ให้เราได้สะดวกสบาย
เจ้า
ท่านก็จัดงานเป็นประจำทุกปี ทางวัดจัดเป็นประจำทุกปีแต่หลังจากปี
เจ้า
2566 เป็นต้นมา เราเริ่มจัดใหญ่ เนื่องจากว่าในสมัยนั้นท่านนายกรัฐมนตรี ในขณะนั้นก็ท่านพลเอกประยุทธ์
เจ้า
จันทร์โอชา ท่านได้มาราชการที่เมืองเชียงใหม่ แล้วคณะสงฆ์ทางเหนือของเราร่วมกันประชุมที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ
เจ้า
ในการที่จะเสนอชื่อของครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ยให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
อ๋อ
ให้ 10 จังหวัดทางเหนือของเรานี้พยายามทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อที่จะมาหนุนเสริมการที่จะเชิดชูครูบาเจ้าศรีวิชัย ให้เป็นคนสำคัญของโลก
เจ้า
หนึ่งในกิจกรรมนั้นก็คือเพื่อรำลึกนึกถึงครูบาเจ้าศรีวิชัยในการจัดงาน 90 ปีในการทำถนนขึ้นดอยปีนี้
เจ้า อ๋อ
ครับ
จับหมอกพอดีก็คือปี๋ 2566
เริ่มต้น เริ่มจัดใหญ่
ตี้จัดใหญ่นะ ใช่ แต่ก่อนหน้าหั้นก็
แต่ก่อนทางวัดจัดเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว เพื่อรำลึกนึกถึงครูบา
เจ้า โอ้ แล้วรู้สึกว่าภายในงานจริงๆ แล้วถ้าหากว่าอู้ถึงเรื่องของก๋านจัดงานวันครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ย ต้องนึกถึงรถโบราณ
ครับ
ก็มามีส่วนร่วมอะหยังจาใดเจ้า
ในเบื้องต้นนั้นรถโบราณนี้เราจะเห็นตอนที่ครูบาทำถนนเสร็จ แล้วมีรถอยู่สองคัน
เจ้า
ที่นำครูบาขึ้นถนนครั้งแรก
อ๋อ
ครับ
ตอนนั้นเราจะเห็นภาพ ซึ่งรายละเอียดของรถนี้จะต้องทางเจ้าของรถ เจ้า แล้วก็ทางชมรมรถโบราณจะเป็นคนให้ข้อมูล
เจ้า คุณสุรศักดิ์นะเจ้าเนาะ แม่นก่อเจ้า ฮ้องว่าอี่ป้อสุรศักดิ์ได้ก่อ
ได้ครับ ได้ครับ
เจ้า ป้อเจ้า ก่อนหน้าหั้นเป๋นจาใด คือป้อเป๋นเจ้าของรถเลย แม่นก่อเจ้า เจ้าของรถโบราณแม่นก่อเจ้า
ใช่ครับ แต่ก่อนเนี่ยมันหลายร้อย คือนับว่าเป็น 100 ปี
เจ้า
นะ ตอนนี้มันก็กระจัดกระจายไป บ่ฮู้มันไปตางใดพ่อง
เจ้า
ตอนนี้เราก็เลย ตอนนี้คุณเกียรติศักดิ์เนี่ยประธานชมรมรถโบราณ
เจ้า
พอดีเขาก็มาเจอขึ้นมาเนี่ย ก็เลยบูรณะขึ้นมา
อ๋อ
ก็เลยพอดีแล้วก็กลายเป็นตี้สนใจของอยู่ทางกรุงเทพฯ
เจ้า
ไปทางชมรมรถโบราณ เจ้า ล้านนาที่กรุงเทพฯ
เจ้า
นะครับ ก็เลยขอซื้อไป ตอนนี้ก็เลยคุณเกียรติศักดิ์ก็เลยมอบเพื่อ
เจ้า
มอบขายไป
เจ้า
พอเสร็จได้ ก็เลยได้นึกถึงเสมอว่ารถคันนี้ เอ๊ะ มีคนต่างชาติ
เจ้า
อยากตี้ซื้อคืนปิ๊กคืนไปตี้อังกฤษ
เจ้า
ปรากฏว่าตวยกั๋น พอดีเนี่ย เป๋นเปื้อนกับคุณเกียรติศักดิ์
เจ้า
นะครับ ประธานชมรมรถโบราณ
นี่เลย ภาพนี่เลยนะเจ้าเนาะ คุณผู้ชมตี้หันอยู่นี่ก็คือมีก๋านนำรถมาบูรณะใหม่ตวย แล้วก็แต่ละปี๋อ่ะ คุณผู้ชมผ่อเต๊อะ มีหลายเวอร์ชัน มีหลายเวอร์ชันขนาดเลยนะ
ปีนี้พิเศษกว่า
เจ้า เป๋นหยังเจ้า
จะเอารุ่นเก่า นี่รถสีเขียวนี่จะเป็นรถคันที่ของโยมพ่อสุรศักดิ์
เจ้า
ที่รถครูบานั่ง
อันนี้คันนี้เลย
อันนี้รถร่วมขบวน
รถร่วมขบวน
รถร่วมขบวน
งาม มีความคลาสสิกเนาะ ย้อนไปก็ ถ้าจ๋ำกั๋นได้ก็น่าจะเฮียนประวัติศาสตร์ก็ช่วงรัชกาลตี้ 5 เฮาจะหันมันขนาดเลย
คันสีเขียว ใช่
นี่คัน คันนี้เลยตี้
ปีนี้คันนี้จะวิ่งขึ้น ปีที่แล้วเราสไลด์ <laughs> ปีนี้จะขึ้น ต้องให้นายช่างประธานชมรม
โอ้ ได้เนรมิตมาก่อเจ้า คุณเกียรติศักดิ์เจ้า ครับ แม่นก่อเจ้า ตี้เอารถคันตี้ครูบาเปิ้นเกยได้นั่งเนี่ย ปี๋เนี่ยเฮาจะหันว่ามันวิ่งขึ้นจ๋นดอยสุเทพได้เลยก่อเจ้า
ได้เลยครับ
โอ้ ไปเยียะจาใดนะเจ้า
ครับ คือกล่าวถึงชมรมรถโบราณล้านนาก่อนนะครับ
เจ้า
ว่าชมรมรถโบราณล้านนาเนี่ย เป๋นคนเชียงใหม่ก่อตั้งขึ้นมา ท่านสุรศักดิ์ มอประสิทธิ์นะครับ ผม ตอนนั้นท่านเป็นประธาน ผมก็ดูแลเรื่องรถโบราณอยู่ ผมก็เลย ตอนตี้หันเนี่ย ผมอยู่ในวงการรถมาก่อน
เจ้า
นะครับ ร่วมตั้งแต่เด็กๆ มาละหันว่ารถคันไหนอยู่ตี้ไหน เป๋นรถใผพ่อง
เจ้า
ตอนนี้รถคันนี้เคยเป๋นจื้อของผมมาก่อน แล้วผมเอามาซ่อมหื้อมันดีหื้อวิ่งได้
เจ้า
เสร็จแล้วครั้งนึ่งนะผมขายไปตี้กรุงเทพฯ นะ แล้วก็เพื่อนฝูงตี้ทำกรุงเทพฯ ทางสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทย เปิ้นเอาไปบูรณะ เสร็จแล้วจะมีคนเมืองนอกจะมาขอซื้อไป
เจ้า
แล้วเพื่อนผมก็เลยโทรมาถามผมว่าจะเอาคืนไหม ผมว่า ผมถามท่านสุรศักดิ์ ท่านสุรศักดิ์ว่าเอาคืนมา เพราะว่ารถคันนี้เป๋นรถจดทะเบียนตี้เจียงใหม่
เจ้า
รถจดทะเบียนเจียงใหม่ จื้อคนแรกคนเป๋นจื้อของผมตี้มาจด แต่ก่อนนี่เป๋นแค่เป๋นตั๋วรถบ่ดาย
เจ้า
ยังบ่ได้จดทะเบียนเตี้ย เพราะว่าผมก็เลยไปจดทะเบียนแล้วเสร็จแล้วก็ฮู้ว่าเป๋นรถของครูบา
เจ้า
เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคือมันไปจากเจียงใหม่
เจ้า
แล้วก็เอาไปบูรณะเรียบร้อยกลับมา เตี้ยซื้อคืนมานี่นะครับ
เจ้า ครับ ทรงยังเดิมๆ
ทุกอย่างเดิมฮะ
แต่อาจจะมีก๋านทำสีเครื่องยนต์
ทำสีใหม่
อะไหล่อะหยังใหม่ ล้อยางใหม่
ใช่ครับ
เพราะถ้าจะเอาตั้งแต่ย้อนปิ๊กไปมันก็เป๋น 100 ปี๋ มันก็ถ้าจะโคะโละละเนาะเจ้าเนาะ ใช่ครับ เอามาเตียวตางอย่าง
คือหมายว่าทุกอย่างนะ ตี้เมืองนอกมีขายหมดเลย
เจ้า
นะครับ คือเมืองนอกเขาบ่ใจ้มีเฉพาะรถคันนี้คันเดียว แต่ว่า
เจ้า
เป๋นรถบริษัทเปิ้นมีอะไหล่อยู่แล้ว
เจ้า
เอาสั่งซื้อมาโดยราคาสูงมาก
เจ้า
จำเป๋นต้องซื้อ เพราะว่าอยากจะบูรณะหื้อมัน ใหม่เหมือนเดิม
เฮาด้วยแรงศรัทธาพลังบุญต่อครูบาเจ้าศรีวิชัยนะเจ้าเนาะ
ครับ
ดีนาบุญบ่ได้หลุดไปต่างประเทศ ถ้ามันตวยปิ๊กมายากละ อันนี้ยังเป๋นบุญของจาวล้านนาของเฮาอยู่
แต่ต้อง
ตี้อย่างน้อย
มอบความดีท่านสุรศักดิ์
โอ้ย ขอบคุณจัดหนักเลยนะเจ้าเนาะ ในงานนี้เฮาจะได้หันอย่างแน่นอน มันก่อเจ้า
แน่นอน
ว่ารถโบราณมีเวอร์ชันอะหยังต่างๆ ตี้ก็จะมารวบรวมกั๋นในงานนี้ตวย ก็เป๋นแหมนึ่งสีสันนะเจ้าเนาะ
เป๋นสีสัน
เพราะว่าหลากหลายหน่วยงานตวยกั๋นตี้ก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาฮ่วมตวย เพราะเจื้อว่าใผก็อยากเข้ามาเป๋นส่วนนึ่งในงานนี้ ปี๋นี้มันจะยิ่งใหญ่อะหยังจะใด รายละเอียดขอแบบจัดหนักเลยเจ้า
ปีนี้เราจัดเป็นพิเศษ เราได้มาขอใช้พื้นที่ที่ลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ แล้วรถครูบาคันนี้จะมาจอดโชว์อยู่ตั้งแต่วันที่ 28 จนถึง 30
เข้าไปถ่ายรูปได้ก่อเจ้า
ได้ ได้ แล้วก็จะมีผู้ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับรถโบราณ ซึ่งจะมีรถหลายคันมาจอดอยู่ให้ได้ชมกัน
เจ้า
วันที่ 28 29
เจ้า
30 เช้าจะวิ่งออกจากอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ไปที่อนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัย
เจ้า
แล้วมีพิธียื่นโยงองค์การถวายเครื่องสักการะครูบาเจ้าศรีวิชัย แล้วขบวนรถโบราณเนี่ยจะวิ่งขึ้นดอยสุเทพ
โด
แล้วก็ไปมีจุดพักอยู่สี่จุด เป็นกิจกรรมที่มีการเจริญพระพุทธมนต์ แสดงพระธรรมเทศนาต้อนรับ
เจ้า
บนรถเนี่ยจะมีรูปครูบาเจ้าศรีวิชัยนั่งด้วย แล้วไปถึงจุดต่างๆ สี่จุดก็จะพัก แล้วก็มีการไหว้พระสวดมนต์ให้ศีลให้พรกัน แล้วก็ขยับขึ้นไปจุดที่ 5 คือจุดวัดพระธาตุดอยสุเทพ
เจ้า
ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีท่านจะเป็นประธานทำบุญใหญ่อยู่ที่นั่น
เจ้า
นะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม แต่ก่อนที่จะถึงงานในวันที่ 30 นั้น เราก็เริ่มมาแล้ว
เจ้า
กิจกรรมต่างๆ เมื่อวานนี้ก็มีจิตอาสาพัฒนาเส้นทางขึ้นสู่ดอยสุเทพ เพื่อที่จะต้อนรับงานนี้
อ๋อ
ครับ
มีหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนมาร่วมด้วยช่วยกันในการพัฒนาเมื่อวานนี้
ไปเผี้ยวกั๋นละ
ไปเผี้ยวกั๋นละ เที่ยวต้อนรับ
ไปเผี้ยวทำความสะอาดอะหยังกั๋น
แล้วก็วันที่ 27
เจ้า
เริ่มวันอาทิตย์ ตอนเช้านี่จะมีวิ่งเดินเพื่อสุขภาพ
อ๋อ
จะมีชมรมวิ่งเดินเพื่อสุขภาพเนี่ย จะวิ่งจากอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ย ขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพ
เจ้า โอ้
ก็ขอเชิญชวนกิจกรรมนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยได้ไปร่วมกัน ใครขึ้นถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพจะมีเหรียญแจก
โอ้
มีเหรียญครูบาเจ้าศรีวิชัยรุ่นสำคัญนี่แหละ
ครับ
มีเหรียญ
ยังสมัครได้อยู่ก่อครับ
ได้ ได้นะ
เจ้า อันเนี้ยตี้ข้าเจ้ากำขึ้นมานี่นะคุณผู้ชม
ยังสมัครได้
เป๋นรายละเอียด ซึ่งรายละเอียดจะมีตั้งแต่วัน
27
ตี้ 27 ละ
ใช่
ครับ
แล้วยาวต่อเนื่องมาเนี่ย พระคุณเจ้าอู้มาเนี่ย จ๋นเถิงขั้นเอามาหยิบมาผ่อว่ามันมีแต๊ก่อ แม่นแต๊คุณผู้ชม แล้วตั้งแต่เวลาเนี่ยนะ ตั้งแต่ 6 โมง
6 โมงเช้าวิ่ง
วันตี้ 27
ใช่
มีกิจกรรมวิ่ง วันตี้ 28 ก็ตั้งแต่ 8 โมง
27 ก็ยังมีอีก
แม่น ตั้งแต่บ่ายโมงเถิง
ใช่
5 โมง วันตี้ 28 เริ่มตั้งแต่ 8 โมงเกิ่ง ทุ่ม 2 ทุ่ม มีหมด มีหนังก๋างแปลงตวยนะ
ครับ
คือผ่อนะเจ้า
หนังก๋างแปลงเรื่องหยังก่อครับ
พระศรีวิชัย
พระศรีวิชัย
เป็นซีรีส์ที่ทำเกี่ยวกับประวัติครูบาเจ้าศรีวิชัย
เจ้า แล้วก็อย่างตี้พระคุณเจ้าเปิ้นบอกว่าวันพุธตี้ 30 อันนี้จะจัดเต็มเลย
จัดใหญ่ ใช่
มีก๋านทำบุญใหญ่ตวย ทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สามเณร 120 รูป
120 รูป ที่ลานอนุสาวรีย์
90 ปี
ใช่
น่าสนใจ กิจกรรมนักขนาดเลย
แม่น
วันที่ 27 ตอนบ่ายจะมีรถฮาร์เลย์อีก 100 คัน
ฮาร์เลย์
วิ่งจากสวนรุกขชาติ
เจ้า
ขึ้นไปสักการะพระบรมธาตุดอยสุเทพ
โอ้โห
บ่ายโมง
เสียงก็ดะบุ่มบุ่มบั่มบั่มบุ่มบุ่มบั่มบั่มกั๋นนะเนาะ อ๋อ จะ
ขออนุญาตทางอุทยาน อุทยานก็บอกว่า <laughs> ก็เป็นห่วงอยู่
ปี๋ไหนเตื้อเนาะ
ใช่ ปีหนึ่งมีครั้งเดียว
แต่ก็หื้อรูปแบบก๋านจัดงานเป๋นไปด้วยแบบฮักสิ่งแวดล้อมตวยนะเจ้า แล้วก็คนตี้ไปร่วมงานก็ต้องเคารพกฎกติกาตวยนะเจ้าเนาะ ทุกอย่างบางเตื้อมันอาจจะต้องมีก๋านกระชับเวลาขึ้น เพราะว่าจะได้บ่ต้องรบกวนธรรมชาตินักจ๋นเกินไป อย่างตี้บอกนะเจ้าว่าเส้นตางตี้เตียวขึ้นดอยสุเทพเนี่ย คือก่อนหน้าเนี่ยเป๋นป่าเป๋นดง
เป๋นป่า
แม่น คือเตียวขึ้นไปก็ตึงว่าลำบากขนาดนัก ขนาดนักแล้วนะเจ้า จ๋นมีครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ยมาเนรมิตเสกหื้อกลายเป๋นเส้นตางบุญ เฮาว่าจะอี้กั๋นดีกว่าเนาะ แล้วก็บุญต่อบุญกั๋นมาเรื่อยๆ จ๋นบ่าเดี่ยวเนี่ยมีคณะศรัทธานักขนาด อ่ะ มีงานอย่างคุณผู้ชมผ่อได้ต๋ามภาพ นี่บ่ได้อู้ไปเลยนะ
ช่างฟ้อนก็จะนักนะ
แม่น
จะเยอะด้วย
อ๋อ ฟ้อนตี้ตี๋นดอยสุเทพนะ
จะฟ้อนตั้งแต่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์
เจ้า
แล้วก็ที่เชิงครูบา เชิงดอยสุเทพ เจ้า ลานอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัย
ครับ
แล้วก็ไปจุดสุดท้ายคือบนดอย
คือไปเป๋นหย่อมเป๋นหย่อม หรือว่าเฮาจะตั้งเก๊ากั๋นตั้งแต่ตี๋เส้นมาตั้งแต่อัน
เอาไปเป็นหย่อม
อนุสาวรีย์
<laughs>
โอ้โห ถ้าในงานใหญ่ปิดถนนใหญ่เลยนะเจ้าเนาะ
ไม่เหมือนวันที่ 19 ที่ผ่านมา
เจ้า อันนั้นก็งานคืองานใหญ่ งานนึ่งนะเจ้าเนาะ อ่ะ กิจกรรมตี้เป๋นไฮไลท์เนี่ยคุณผู้ชม อย่างตี้พระคุณเจ้าเปิ้นได้กล่าวมาก่อนหน้านี้แล้ว เรื่องของรถโบราณ จากชมรมรถโบราณล้านนา ก็เป๋นแหมหน่วยงานนึ่งส่วนนึ่งตี้เข้ามามีบทบาทสำคัญนะเจ้าเนาะ เฮาถามเถิงเรื่องก๋านเตรียมงานกั๋นสักหน่อยดีกว่าเนาะว่า บ่าเดี่ยวเนี่ยขาดเหลืออะหยังพ่อง โดยเฉพาะของตางชมรมรถโบราณนี่ก็ถือได้ว่าเป๋นแหมนึ่งไฮไลท์เหมือนกั๋น ตี้เฮาจะต้องมีก๋านเตรียมความพร้อม เอ๊ะ รถตี้ครูบาเจ้าเปิ้นได้ประทับนั่งเนี่ย ตี้จะขึ้นไปขับขึ้นไปบนยอดดอยสุเทพ จะต้องมีก๋านเตรียมคณะแบบว่าล้อหนุนหลังก็แบบจ้วยกั๋นยู้อี้ก่อหา หรือจะใดอย่างเงี้ยเจ้า
ครับ คืองานครั้งนี้นะ เป๋นงานตี้ชมรมรถโบราณล้านนาเนี่ยมองเห็นว่าทุกปี๋เราทำอยู่แล้ว
เจ้า
แต่ย้ายสถานที่ไปเนี่ย แต่ครั้งนี้ที่สามกษัตริย์เนี่ย คือเตรียมเรื่องรถ เป๋นรถโบราณจริงๆ เป๋นส่วนมากนะครับแต่ก่อนยังมีรถร่วมสมัยมาเยอะแยะได้เป๋นร้อยๆ
เจ้า
คัน
เจ้า
แต่ช่วงนี้เราจะทำเน้นเฉพาะรถโบราณเท่านั้นเอง นะครับ เพื่อจะหื้อกระชับในการเดินทางขึ้นไปเป็นขบวน
เจ้า สักกี่คันเจ้าปี๋นี้
ตอนนี้ประมาณ 20 กว่าคัน
โอ้ ครับ ก็คืออยู่นะ
ครับ
เจ้า
ไอ้ที่ขึ้นไปได้จะต้องดูว่าเจ้าของรถบางคนเนี่ย บางท่านที่เปิ้นอนุรักษ์รถไว้เนี่ย
เจ้า
พร้อมกันแค่ไหน บางท่านอาจจะพร้อมมาแค่ไปโชว์
เจ้า
แต่บางคันก็ขับขึ้นไปได้เลย
โอ้ ครับ เจ้า ก็ไปผ่อความพร้อมกั๋น ครับ กำนึ่งนะเจ้าเนาะ
เพราะว่า
ครับ
ทุกคนเนี่ยดูแลรถ แต่
โอ้ รักยิ่งชีพ
เมินๆ ปี๋ไหนเอามาวิ่งครั้งหนึ่ง
เนาะ
นั่นแหละฮะ
ก็มันถึงเวลาจะได้ ครับ โชว์ของ
ครับ
เนาะ บ่ใจ้ก้าเรื่องของก๋านมาโชว์รถโบราณ เป๋นคนฮั่งคนมีบ่ใจ้ แต่คือพลังศรัทธา
ใจ้ ครับ
ตี้เปิ้นยังมีใจ๋ฮักหนักแน่นอยู่กับครูบาเจ้าศรีวิชัย
ครับ
เปิ้นถึงได้เตียวตางมาฮ่วมงานกั๋นในเตื้อนี้ตวยนะเจ้าเนาะ
ทุกภาคส่วนอยากจะมีส่วนร่วม
แม่นเจ้า
บนเส้นทางบุญของครูบาเจ้าศรีวิชัย
ถ้าจะเปิดฮับหื้อตึงหมดนี่ โอ้ มันบ่มีตี้ตั้งบูธละเจ้า บ่มีตี้อยู่แต๊ๆ นะ เพราะว่าคนหลั่งไหลแต๊ๆ เลยเจ้า
ครับ
แต่จะมีแยกมา ครับ แหมส่วนข่าวดี
เจ้า
ข่าวดีด้วยว่าจะสร้างวัดขึ้นมาใหม่ขึ้นมา
โอ้
ก่ำลังขึ้นมา ติดๆ ก็วัดศรีโสดา
อ๋อ
นะครับ
ใกล้ๆ วัดใกล้ๆ
จะเป็น
วัดศรีโสดา ได้ คือหน้าลานครูบานะ
อาจจะเป็นปีหน้านี้นะครับ
เจ้า
เขาจะได้แล้ว แล้วก็ผมว่าจะมอบรถครูบาศรีวิชัยที่คันเนี้ยที่เราใช้เนี่ย มอบเป็นสมบัติกับ
แผ่นดินไปเลย
แผ่นดินไป
โอ้
เพราะว่ารถคันนี้ที่เราซื้อมาเนี่ย มันบ่ใจ้รถของผม
เจ้า
ถือว่าเป็นรถของจาวล้านนา
ทุกคน
จาวเชียงใหม่ ทุกคนเลือก
โอ้
แม้กระทั่งลำพูน
เจ้า
เป็น แต่นี่ท่านเขาก็จะมาขอซื้อ
ครับ
ผมก็ซื้อขายบ่ได้
เจ้า
เพราะมันเป็นของเราล้านนานะครับ
โอ้ ยินดี
แล้วผมก็ยินดีที่จะมอบ
อนุโมทนาบุญ เจ้า อนุโมทนาบุญ นี่ถือเป๋นบุญใหญ่บุญหลวงนะ เพราะว่าถ้าล้ำเจ๋นรุ่นเฮาไปแล้วไอ้นะเจ้า
ครับ
รุ่นใหม่ๆ ตี้เป๋น เปิ้นฮ้องว่าเยาวชนลูกหลานคนเมืองบ้านเฮาเนี่ย ก็จะได้หันกับต๋าว่า เนี่ย คือป้อแม่ปี้น้องของเฮาอนุรักษ์เอาไว้ หื้อเปิ้นได้ผ่อเน่อ ระลึกเอาไว้เน่อ ถ้าบ่มีบุญเปิ้น เฮาก็บ่ได้มาหันอะหยังจาอี้
ครับ เจ้า อู้เถิงงานนี้สำคัญที่สุดก็คือเปิ้นฮ้องว่าจะต่อยอดในเรื่องของการนำเสนอจื้อครูบา
เจ้า
งานนี้นะครับผมมีหน่วยงานไหนตี้สนับสนุนแล้วก็เฮาจะสืบต่อจะใดครับ
หน่วยงานหลักๆ ก็คือกระทรวงวัฒนธรรม
เจ้า
แล้วก็ในส่วนของสถาบันการศึกษา
ครับ
ในเรื่องงานด้านวิชาการ
เจ้า
แล้วก็ทุกภาคส่วนที่บอกว่าหลายๆ ส่วนเนี่ยทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อที่จะมาหนุนเสริมให้ได้ตระหนักรู้ถึงความสำคัญของครูบาเจ้าศรีวิชัย
เจ้า
ก็จึงเป็นที่มา ถ้าถามว่าหน่วยงานไหนเนี่ยอาตมายากที่จะตอบได้เพราะทุกหน่วยงานต้องร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
เจ้า
นะครับ โดยเฉพาะคนรุ่นหลังเนี่ยจะต้องรู้ว่าบรรพชนของเราใครมั่งที่ได้ทำคุณประโยชน์
เจ้า
สำหรับพวกเราคนรุ่นหลังที่จะต้องได้ระลึกนึกถึงคุณของท่าน
เจ้า
ครูบาเจ้าศรีวิชัยนี้ก็เป็นบุคคลคนหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ถ้าอย่างนั้นท่านไม่ได้ชื่อว่าเป็นนักบุญแห่งล้านนา
ครับ
เนาะ
นะครับ
แล้วเรื่องนี้เฮาบ่ได้เยียะกั๋นปี๋สองปี๋
ใช่ เราเริ่มมาหลายปีแล้ว
เจ้า
ซึ่งจะครบรอบ 150 ปีในปี 2571 ซึ่งเราคาดกันว่าปีนั้นจะเป็นปีที่จะประกาศให้ครูบาเจ้าเป็นคนสำคัญของโลก
เจ้า
ก็จะเป็นการเฉลิมฉลอง 150 ปีของครูบา
เนาะ
ใช่
นะเจ้า กำนี้จุดตี้จะขึ้นรถ รถจะนำขบวนขึ้นไปก็คือตี้ตี๋นดอยสุเทพเลยก่อเจ้า
เบื้องต้นจากอนุสาวรีย์สามกษัตริย์
ใช่
รถวันเช้าวันที่ 30 เนี่ย
เจ้า
รถจะตั้งขบวนออกจากอนุสาวรีย์สามกษัตริย์
เจ้า
ไปร่วมพิธีที่ลานอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัย หลังจากนั้นก็ค่อยขบวนก็ขึ้นดอยสุเทพต่อไป
โอ้โห ขบวนจะยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน
สามารถที่จะมาดูรถมาร่วมกิจกรรมได้ที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์
เจ้า ตั้งแต่วันที่
28
จ้า 28 เป็นต้นไปนะเจ้า แต่ว่าเริ่มตั้งเก๊าขบวนแต๊ๆ เนี่ยก็คือวันที่ 30
ใช่
จ้า เจ้า ตั้งเก๊าขบวนก๋านนั่งรถโบราณ ผ่อขบวนรถโบราณขึ้นดอยสุเทพ
ใช่ วันที่ 30
ก็คือหันกั๋นทั้งเมืองละว่าจะอั้นเลยนะเจ้า ก็ไปฮ่วมกิจกรรมกั๋นได้ สุดท้ายนี่เจ้า อยากจะหื้อตังพระคุณเจ้าเป๋นตั๋วแทนละกั๋นนะเจ้าเนาะ ได้ฝากประชาสัมพันธ์ เชิญชวนกิจกรรมงานตี้จะจัดขึ้นในวันนี้ก็คืองานวันครูบาเจ้าศรีวิชัย เปิดถนนขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพครบรอบ 90 ปี๋ในปี๋นี้เจ้า
จ้ะ เจริญพร งานนี้ไม่ใช่งานของวัดพระธาตุดอยสุเทพ เป็นงานของทุกๆ คนที่จะรำลึกนึกถึงครูบาเจ้าศรีวิชัย จึงได้จัดขึ้นในปีนี้ครบรอบ 90 ปี จึงอยากจะขอเชิญชวนศรัทธาทุกท่านได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ได้ไปร่วมกิจกรรม อย่างที่บอกว่ามีหลายวันเนาะ
เจ้า
มีหลายวัน เริ่มตั้งแต่ 27 เป็นต้นไปจนถึง 30 สะดวกช่วงไหนก็ขอเรียนเชิญนะ
เจ้า
วันที่ 28 29 นั้นกิจกรรมที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ช่วงเย็นจะมีการเทศน์ แสดงพระธรรมเทศนา พูดถึงประวัติของครูบาเจ้าศรีวิชัย แล้วมีซีรีส์ มีหนังกลางแปลงครูบาเจ้าศรีวิชัยให้ทุกคนได้ไปร่วมชมกันนะ เจ้า ก็อยากจะขอเชิญชวนว่าถ้าเกิดใครว่างเว้นจากภารกิจการงานก็ขอเชิญชวน งานเรามีหลายวัน แล้วก็มีหลายจุด สามารถที่จะไปร่วมด้วย แล้วก็เพื่อที่จะรำลึกถึงคุณของครูบาเจ้าศรีวิชัย
น่าเจ้า งานนี้พลาดบ่ได้เลยนะเจ้า
ครับ คุณผู้ชมครับ อันนี้เวลาเสี้ยงเหียละ
เจ้า
ใค่อู้กั๋นจัดเมินเหมือนกั๋น
รายละเอียดงานเนาะ นักนะเจ้า
ครับผม
เอาไปผ่อรายละเอียดกั๋นในเพจเฟซบุ๊กของตางวัดพระ
วัดพระธาตุดอยสุเทพ
ได้เช่นเดียวกั๋น เปิ้นก็จะปักอเจนดาเอาไว้เหมือนกั๋น ก๋ำหนดก๋านพิธีก๋านอะหยังต่างๆ นะเจ้าเนาะ เพราะรายละเอียดแต่ละวันนั้นเป๋นไฮไลท์ตี้พุทธศาสนิกชนชาวล้านนาบ่ควรพลาด เตรียมตั๋วไปฮ่วมงานกั๋นตวยนะเจ้า
ครับ และเฮายั้งกั๋นสักกำ เดี๋ยวพบรายการดีๆ ในช่วงต่อไปของรายการเจ๊านี้ที่ภาคเหนือครับ
เจ้า
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ